ฉลองแด่สกินลูอี้ที่ไม่โดนดองก็จะขอทำเนื้อเรื่องเกี่ยวกับสกินนี้แล้วกันเนาะ และด้วยความที่ในเรื่องสกินนี้มันจะพ่วงกับบิเจนและยอน ก็ถือว่าแถมในเรื่องของทั้งคู่ไปด้วย สกินบิเจนอันนี้เข้า อาร์ วี นะจ๊ะ แต่ยอนเหมือนจะโดนตัดออกแฮะ อืม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปขอแนะนำร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็ว ปลอดภัยแถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย เติม อาร์ วี ในราคาที่ถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ทั้งเว็บและไลน์มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกปลอดภัย เติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกม ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ ความจริงแล้วสกินชุดนี้ไม่ควรจะถูกเรียกว่าอนิเมะนะ มันคือมังงะน่ะ สกินนี้จะต่อยอดมาจากสกินของต้นฉบับนาตาย่าและก็วีล่าที่เป็นนักอ่านมังงะและก็ข้ามมิติ โดยธีมที่เขาจะใช้ก็คือมังงะรายสัปดาห์ โดยมังงะหรือการ์ตูนที่เราอ่านนั้น พวกเขามีตัวตนจริงๆในโลกนั้น และการคงอยู่ของพวกเขานั้นก็จะขึ้นอยู่กับว่าเรื่องราวของมังงะนั้นยังคงดำเนินต่อไป พี่กราฟพี่กราฟแล้วถ้ามังงะกับการ์ตูนจบหรือว่าหยุดเขียนกลางทาง พวกเขาจะเป็นยังไงเหรอครับ ก็จะถูกจมหายไปในทะเลแห่งการลืมเลือน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้หลายกรณีไม่ว่าจะเป็นมังงะที่ไม่เขียนต่อสักที เนื้อเรื่องไปต่อไม่ได้ กับมังงะที่ไม่รับความนิยม หรือแม้แต่มังงะที่จบไปแล้ว พี่กราฟพี่กราฟแต่ถ้าจบไปแล้วแต่ถ้าดังมากๆ จะยังอยู่ได้ไหมก็น่าจะยังอยู่ได้แหละ แต่มันจะยั่งยืนขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่มีใครรุ่งโรจน์ได้เสมอ แต่ก็ไม่มีใครตกต่ำชั่วนิรันดร์ คนที่จมลงไปในทะเลแห่งการลืมเลือน ร่างกายของพวกเขาจะค่อยๆกลายเป็นลายเส้นภาพวาด และก็หายไป เปรียบเสมือนกับเรื่องราวของมังงะ ที่ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องมีจุดจบ ก็ยกเว้นบางเรื่องอะนะ โดยเรื่องราวของทะเลแห่งจุดจบนี้ก็จะมีตัวละครหลักให้เราพูดคุยกันถึงสามคนเลยแหละ ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อเรื่องเราต้องทำความรู้จักกับสามตัวละครหลักก่อนจะได้ไม่งงเนาะ โดยขออนุญาตใช้ชื่อใน ROV ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ เพื่อให้ง่ายต่อการพากย์และเข้ากับอิริยาบถที่มันเป็นออกแนวมังงะหน่อย โดยเราจะขอเริ่มที่คนแรกก็คือลูอี้ ลูอี้นั้นจะเป็นนางเอกในเรื่อง The Rock of Fate ซึ่งตอนเปิดตัวก็ได้รับความนิยมมาก แต่เมื่อขึ้นสุดก็ลงสุดเหมือนกัน หลังๆก็เริ่มได้รับความนิยมน้อยลง จนกำลังจะปิดเล่มจบแล้วกระแสก็ยังไม่ดีขึ้น นั่นทำให้ลูอี้นั้นใกล้ที่จะจมลงไปสู่ทะเลแห่งการลืมเลือน ต่อมาก็จะเป็นบีแจน บีแจนจะเป็นตัวละครหลักในเรื่อง Devil Skate แนวของเรื่องก็จะเป็นกีฬาและการแข่งขัน แข่งขันกับคนเก่งๆ ตบคนนู้นตีคนนี้ และหากสังเกตชื่อเรื่องดีๆ Devil Skate เนี่ยไม่ได้ตั้งมาเท่ๆนะจ๊ะ สเก็ตบอร์ดที่บีแจนใช้นั้น เป็นร่างอวตารของปีศาจที่อวตารมาเป็นสเก็ตบอร์ดเนี่ยนะ อืม อาจจะดูเก่าไปหน่อยแต่เรื่องนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะตอนนี้นะ คนต่อมาที่จะขอพูดถึงก็คือยอน ใช่จ้ะไอเตี้ยนี่คือยอนนะ คือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเขาอาจจะเป็นตัวละครหลักในสักเรื่องเหมือนกับสองคนนั้นหรือเปล่า อืมอืมความจริงแล้วเขาถูกเรียกว่าเป็นบรรณาธิการใหญ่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  แต่ถึงจะถูกเรียกแบบนั้น เขาก็เป็นแค่พนักงานบรรณาธิการที่ตรวจต้นฉบับเท่านั้นแหละ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็รักงานของเขานะ เอาแหละเรารู้จักกันพอสังเขปแล้ว เราก็จะมาเข้าสู่เนื้อเรื่องกัน โดยเนื้อเรื่องก็จะเปิดมาที่การแข่งของบีแจนที่ไม่ว่าจะมองไงนี่มันก็สู้ชัดๆ เห็นแล้วนึกถึงเรื่องอินาซึมะเลยแฮะ เตะบอลแบบใด แต่มันก็ไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้น ระหว่างที่พี่แกกำลังเก๊กมันก็มีตัวบ้าอะไรสักอย่าง เข้ามาด้านหลัง เดี๋ยวสิมันมีตัวนี้อยู่ในสนามแข่งด้วยเหรอ ไม่ปลอดภัยอย่างแรงและพี่แกกำลังจะโดนงาบแต่ก็ถูกวาร์ปหายไป ขณะเดียวกันนะเรื่องของลูอี้ สรุปย่อๆเกี่ยวกับมังงะเรื่องนี้จะเป็นเรื่องราวของเด็กสาวที่ถูกรับเลี้ยงเพื่อผลประโยชน์ เพราะเธอมีพลังที่จะสามารถทำลายล้างโลกได้ โดยพ่อแม่เวรนี้ก็ตั้งใจจะให้ลูอี้นั้นไปทำลายล้างโลกแต่เธอไม่ยอม ก็เลยส่งพวกคนชุดดำนี้มาจะลากคอเธอกลับ แต่เธอนั้นก็สู้สุดฤทธิ์แต่เหมือนเธอจะไม่ไหว แต่เหมือนพวกมันจะเคาน์เตอร์เธอได้นะ เธอตัดสินใจจะใช้พลังเฮือกใหญ่ ที่เหมือนจะเป็นการวาร์ปดึงบีแจนลงมา อืมไอ้หน้าขาวดำเมื่อกี้มันดูคุ้นๆนะ หน้าทิ่มเลยแฮะ บีแจนงง ลูอี้งง ไอชุดดำก็งง แต่ก็ยังจะยิ้มเยาะได้อยู่ ตกมาในสถานที่ที่ไม่รู้ว่าที่ไหนแถมจะโดนยิงลูกไฟอีก นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยบีแจนน่าจะคิดเกินแต่กับโอ้ แต่ลูอี้ช่วยไว้ได้ และอยากจะบอกว่าภาพที่เธอปกป้องเขาเนี่ยมันทัดตาแบบอือหือปาด คนนี่แหละสเปค โรแมนติกโรแมนติก ไม่ดูเวลาเลยพี่ ตัวประกอบก็น่าจะคิดงั้นแหละ เหม็นความรักเว้ย ถึงจะไม่รู้สถานการณ์แต่การทำร้ายผู้หญิงนี้เป็นสิ่งที่บีแจนรับไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจจะช่วยลูอี้แล้วก็ซิ่งรถหนีมา เอ้ยไม่ใช่ ซิ่งสเก็ตบอร์ดนั่นแหละ บอกเลยว่าซิ่งไวมากสาวเกือบร่วง อย่างดีนะกอดไว้ทัน ทางออกประตูก็มีพี่แกพุ่งหน้าต่างเลยเหรอ กระจกไม่บาดใช่ไหมนั่น อืม ระหว่างที่บีแจนกำลังตื่นตาตื่นใจว่าโลกนี้มันสวยจังเลย ลูอี้ก็สังเกตว่าไม่นะ โลกนี้กำลังสลายหายไป เหมือนโลกเธอใกล้จะถึงจุดจบแล้วสินะ ทั้งสองได้มาจอดที่ตลาดแล้วก็ได้พูดคุยกันเล็กน้อยว่าทำไมคนพวกนั้นจะจับตัวเธอ เธอก็บอกว่าพ่อแม่เธอส่งมาน่ะ วิเจนเลยถามว่าเธอหนีออกจากบ้านเหรอ เธอเลยบอกว่าไม่อ่ะ เพราะเขาต้องการจะใช้ประโยชน์จากฉัน คือฉันมีพลังมากแล้วเขาต้องการจะให้ฉันทำลายล้างโลกแล้วก็ทำเรื่องไม่ดีอ่ะ ฉันไม่อยากทำแบบนั้นก็เลยหนีออกมา แต่เขาก็ส่งคนมาตามฉัน ว่าแต่นายมาจากไหนอ่ะ บีเจนก็บอกว่าเขากำลังแข่งสเก็ตบอร์ดอยู่ อยู่ดีก็มีตัวบ้าอะไรไม่รู้โผล่มา แล้วก็กำลังจะงาบหัวเขา แต่ก็รู้สึกเหมือนว่าถูกวาร์ปมา ก็เลยมาอยู่ที่นี่ ลูอี้ก็ขอโทษและบอกว่าน่าจะเป็นพลังของเธออย่างที่พาบีเจนมาที่นี่ แต่บีเจนก็บอกว่าโอ้ไม่เป็นไร ถ้าเธอไม่ใช้พลังนะบอกเลยว่ากูโดนงาบลงไปในท้องแน่ๆ โดยลูอี้ก็ขำและบอกว่าเดี๋ยวจะส่งกลับบ้านนะ แต่ว่าที่นี่มันอันตรายอ่ะ ไม่รู้ว่าพวกชุดดำจะตามมาหรือเปล่า ซึ่งก็พูดไม่ทันขาดคำมันก็มาทันที อืม แอบฟังอยู่ปะเนี่ยเธอ ได้เวลาซิ่งกันรอบสองและรอบนี้ก็ได้บอกชื่อกัน คือคุยกันมาตั้งนานเพิ่งจะถามชื่อ และทั้งคู่ก็แอบได้น่ารักมาก รูปนี้น่ารักมากเลยอะจะว่าไปอาเจ๊ตัวประกอบนี่สวยมากเลยนะ ปัดโมเดลสักหน่อยทำตัวใหม่ได้เลยนะรู้เปล่า มีขำเรื่องการปลอมตัวนิดหน่อยอ่ะฮะ และระหว่างเดินตลาดนั้นลูอี้ก็ได้เห็นนกน้อยตัวหนึ่งที่อยู่ในกรง เธอเลยตัดสินใจที่จะซื้อมันไว้ เจ้านกตัวนี้น่าจะทำให้เธอคิดถึงตัวเองที่ถูกกักขังอะนะ ค่ำแล้วทั้งสองได้ขึ้นมาบนหลังคาบีแจนก็จะเล่าว่าเขานั้นไปแข่งนู่นแข่งนี่ โลกเขาเป็นแบบนี้แบบนั้นการแข่งไปอย่างนั้นอย่างนี้ ซึ่งลูอี้ได้ฟังแล้วก็อิจฉามากเพราะว่าเธอนั้นอยากจะมีอิสระ แต่ว่าเธอนั้นไม่มี บีแจนก็ถามรายละเอียดเธอก็เล่าว่าเธอถูกควบคุมมาแต่เด็ก ถึงตอนนี้เธอจะหนีพ่อแม่มาได้แต่เธอก็ยังไม่รู้สึกถึงอิสระเท่าไหร่ มันมีสิ่งที่เรียกว่าโชคชะตาอยู่ แต่บีแจนก็ได้เปิดกรงนกและปล่อยมันออกไป นกนั้นน่ะควรคู่กับท้องฟ้า และได้ปลอบเธอว่าอย่ากลัวไปไม่ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งแค่ไหนคุณสามารถเอาชนะได้ และผมนั้นจะช่วยคุณเอง ว้าวโรแมนติกสุดๆบรรยากาศอย่างนี้ต้องจูบกันแล้วไหมแต่ อ้าวยอนมาได้ไงเนี่ย บิเจนบอกมึงใครวะ ยอนก็บอกว่า เออ กูไม่โดนหักเงินเดือนแล้ว ขอย้อนความนิดนึงนะ คือยอนมันโดนเรียกไปเฉ่งนะ คืออย่าลืมนะว่ายอนเป็นบรรณาธิการ คือไอบิแจนกับลูอี้มันเป็นตัวละครในมังงะ คือการที่บิแจนนั้นไปโผล่ในเรื่องลูอี้แม่งเกิดขึ้นในต้นฉบับ ที่เขาอ่านกัน คนดูก็งงมันมาได้ยังไง และนั่นยังไม่เลวร้ายที่สุดคือไอบิแจนแม่งดันหายไปในเรื่องของตัวเอง เพราะไปโผล่ในเรื่องลูอี้ คนก็ด่าสิพระเอกในเรื่อง Devil Skate มันหายไปไหนวะ ว้าวุ่นเลยต้องรีบหาตัวบีแจนให้เจอเพราะว่าในเรื่องลูอี้มันกำลังจะโดนตัดจบ ถ้าแม่งยังอยู่ในนั้น มันจะหายไป และเรื่อง Devil Skate ก็จะดำเนินการต่อไม่ได้ และยอนก็มาแล้วก็ลากคอบีแจนเลยไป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 บีแจนก็บอกเอ้ยนี่มึงลากอะไรกูเนี่ยฮะ ถึงจะโดนคะยั้นคะยอให้กลับแต่บีแจนก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะมาหาเธอนะ โดยลูอี้ก็ยิ้มโดยที่นั่นไม่ใช่รอยยิ้มแห่งการดีใจที่เขาสัญญาว่าจะกลับมาหาเธอ แต่เป็นรอยยิ้มแห่งความเศร้าที่จะไม่มีโลกให้เขากลับมาหาเธอแล้ว ในที่สุดยอนก็แก้ปัญหาได้ส่งบีแจนกลับไปโลกตัวเอง และระหว่างนั้นเขาก็ได้เห็นหนังสือเรื่องราวของลูอี้อะนะ ได้อ่านมาก็คือมันเป็นเรื่องที่สนุกแต่ว่ากระแสหลังๆมันไม่ดีแล้วก็โดนตัดจบ เดี๋ยวนะโดนตัดจบอย่างนี้ เธอก็ จังหวะนั้นบีแจนก็โทรมาแล้วคำแรกที่พูดก็คือเฮ้ยช่วยพาฉันไปหาลูอี้หน่อยได้ไหม ยอนมันก็อำอังอึ้งๆอะนะแล้วตัดสินใจว่าเออมาคุยกันหน่อยได้ไหม ยอนก็จะบอกว่าเรื่องราวของลูอี้นั้นถูกตัดจบและเธอนั้นจะต้องหายไปในทะเลแห่งการลืมเลือน บีแจนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะหายไปได้ไงฉันต้องไปหาเธอยอนก็บอกไม่ได้ทะเลแห่งการลืมเลือนถ้านายเข้าไปนายจะหายไปนะกูไม่สนเปิดประตูไปนายส่งไปได้ใช่ไหมมันก็บอกว่าเออฉันก็ส่งไปได้แต่ส่งไปไอ้นี่ฟังกูหน่อยมึงทำอะไรคิดถึงการ์ตูนตัวเองหน่อยสิเฮ้ยถ้าตัวเอกอย่างมึงหายไปเรื่องมึงก็จบเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้ในสมองพี่แกบีเจนมันน่าจะมีแต่คำว่าสาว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 อยู่ในอันตราย โอ้ย สุดท้ายยอนก็เปิดประตูไปนะ เพราะว่าความจริงแล้วเขาชอบเรื่องราวของลูอี้มาก เขาไม่อยากให้ลูอี้เป็นอะไร ซึ่งบีเจนก็เข้าไปแล้วก็หายไปสักพักหนึ่งยอนก็กังวลมาก แต่ว่าในวันถัดมาก็เหมือนจะมีจดหมายจากแฟนคลับเรื่องราวของลูอี้ ซึ่งเขาบอกว่าเขาไม่อยากให้เรื่องนี้จบเลย เขียนต่อได้หรือเปล่า ตั้งนานเพิ่งเขียนเนาะ แต่นี่เป็นเรื่องดีเพราะหากว่ามีคนอยากติดตามต่อเธอก็จะมีตัวตนได้ เรื่องราวจะยังคงดำเนินต่อไป ยอนเลยตัดสินใจที่จะเข้าไปในประตูมิติด้วย เพื่อไปช่วยบีจัน ซึ่งมันยังหาทางไม่ได้ และยอนก็บอกว่า นี่จดหมายจากแฟนคลับที่เขาอยากให้ดำเนินเนื้อเรื่องของลูอี้ต่อแหละ น่าจะช่วยได้นะ น่าจะเป็นพลังในการว้าไปหาเธอ บีจันก็บอกแจ๋วลูอี้ฉันมาแล้ว ยอนบอกเฮ้ยมึงพากูขึ้นไปด้วย โทษทีนะยอนแต่ตอนนี้เพื่อนมึงอยู่ในอาการติด ซึ่งระหว่างนั้นก็จะเป็นแอนิเมชันมันๆเนี่ยนะบีเจนก็พยายามจะสเก็ตบอร์ดไปแล้วมันมีป้อมได้ไงวะตรงนั้น แต่ยังดีที่ได้ยอนมาช่วย และมึงตอบแทนคนที่ช่วยมึงโดยการแบบเนี้ยนะ เออ ถ้าจะหิ้วอย่างขนาดเนี้ยนะ พี่แกร้องไห้รู้ไหม อืม ถึงแม้ว่าหน้าตาที่ร้องกับกระสุนที่ยิงออกไปจะสวนทางกันก็เถอะ แล้วนั่นไปโผล่เรื่องไหนวะนั่นหมู วู้วุ่นวายแท้ แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ไปยังประตูที่จะไปเชื่อมกับลูอี้ได้ โดยบิจันก็พยายามจะเรียกชื่อเธอ ลูอี้ที่อยู่ในน้ำก็เหมือนจะได้ยินเสียงเรียกบางอย่าง มันไม่ควรมีใครอยู่ที่นี่นี่ เสียงนี้มันคุ้นมากเลย ช่างหัวเรื่องโชคชะตาเธอกำหนดโชคชะตาเองได้ เหมือนทาง HOK จะชอบเรื่องโชคชะตามากเลยนะ มันเล่นในหลายคู่แล้วก็หลายเนื้อเรื่องสกินมากๆเลยไอ้โชคชะตาเนี่ย ซึ่งลูอี้ได้สติมาแต่ก็เป็นสติของบีแจนที่เริ่มจะเลือนลาง เธอเห็นเขานั้นจมลงสู่ทะเลแห่งการลืมเลือน ไม่นะ ราวกับกุญแจที่ถูกปลดล็อกกรงนกที่ถูกเปิดออก เธอตัดสินใจแล้วว่าเธอจะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เธอจะตัดสินด้วยตัวของเธอเอง ราวกับนกที่ถูกโบยบินไปบนท้องฟ้า สู่อิสรภาพที่แท้จริง ขอบคุณนะที่ทำเพื่อฉัน ฉันกลับมาแล้ว ถ้าแอนิเมชันมันจะจบลงตรงนี้แต่ในเนื้อเรื่องเว็บไซต์เนี่ยคือ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะปีแจนปลอดภัยนะ ก็กลับมาอย่างปลอดภัย นอนโรงพยาบาลนิดหน่อยก็กลับไปโลดแล่นสเก็ตบอร์ดได้แล้ว ซึ่งระหว่างนั้นลูอี้ก็ต้องคอยดูแลเนาะ และไม่ต้องกังวลเรื่องของลูอี้นะ ไม่ได้ถูกตัดจบ จดหมายของแฟนๆนั้นได้ไปถึงมือของผู้เขียนแล้วเขาตัดสินใจที่ว่าจะดำเนินเรื่องราวของลูอี้ต่อไป อืม และนี่ก็คือเรื่องราวสกินอนิเมะหรือความจริงต้องเรียกว่ามังงะลูอี้บวกบีแจนแล้วก็ยอนนะเนาะ ตอนนี้ทางเซิร์ฟไทยได้ประกาศว่าลูอี้จะเข้าแล้วแต่ จะสุ่มหรือขายนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าตอนมันเข้าไฟล์มาใหม่ๆนี่คือ มันจะขาย แปดเก้าศูนย์ แล้วก็มีกล่องสุ่มห้าปอง แต่ตอนนี้ทางเวียดนามไม่คือคุยกันสุ่ม สองพัน บวกงั้นเหรอ อะไรเนี่ย สกินดองก็ดอง ย่านจะสุ่มอีกเหรอ ถึงว่ามันเอาปุ่มมา ที่ฮาคือปุ่มมันดันเป็นคาถาแต่ทาง ROV ไม่ตัดคาถาทิ้งไปแล้วเป็นกระบังลมแทน ตลกและช่วยชิบหาย พี่จีนต้องรู้เรื่องนี้ แต่สุ่มก็ดีนะ ฉันจะได้ตัดสินใจไปเก็บสเกิร์ตได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตอนนี้กูไม่มี ดี พี เอส น้ำแข็งเลยใน ไอ ดี อืม เพราะฉะนั้นสเกิร์ตจ๋ามามะ ถ้าแม่ไม่หลุด rate หนูสัญญาว่าจะพาแม่นั้นไปกระทืบสมชายร้อยครั้ง <laughs> เอาล่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะ ตอนนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า